เอ้ยมาริโอ
มาริโอไอ้
เดียวข้ามันเดียว โอ้ยเดียวข้ามันเดียวซาวาลิโด
ได้
อย่ามาหา
ไอ้
ออก
กู
โอ้ยหยุดเวลา
ตัวรับไพ่นายเอาหัว
เจอ ความรักของเราความรักของแต่ของมันจะโลกกดจีเราจะโลกจะโลกกดจี
ควาง ตัวรับไพ่นาย เอาหัวคนขวางทางเดินนาย
จะโลก
นำไปสู่
เฮ้ย
เลือดจนสตา
ความตายชีวิตที่เขาเลือก
เลือดจนสตา
โอ้ ไดรเวอร์ โลกของแต่ของมัน
นั้นเคยทำให้ ต้องผิดคิดภาค
โอ้
ไอ้เหี้ย
ภูมิใจ
ยโอ้ย
ล็อกเลต เจอโลกปลุกพลังเลยเจอโลกเจอโลกกดจีแล้วเจอโลกเจอโลกกดจี
มึงยิงได้แค่สามนัดกู ยิงได้ไม่กี่นัดอะ
ตอนตอนนี้จะเริ่มโคตรแหลกเลยเฮีย
อัดสกิลใช่ไหมขี้ใบ้สกิลใช่ไหมเลย
ไดรเวอร์
อ้าวนี่
โอ้ไดรเวอร์
เออหยุดเวลา
เอ้ย
โอ้โห
อ้าวนี่ไงหลบได้ไงไอ้เหี้ย
แล้ว
ตา
เดี๋ยว
แอบกินใช่ไหมไอเวียดนามมึงบอกมา
อ๋อดูดเลือดเออดูดเลือดเออ
โอ้ยที่กี้มันยังมีตาโจสตาร์ไม่มีวันหายไป ช่วยจันโลกก่อน
เอ้ยมึงแอบไอพวกนี้แอบกินหมากูไอพวกนี้แม่ง
เออ
ไอ้กินหมา
เวียดนาม
แอบเดี๋ยวพา
ว่าไดรเวอร์
อ้าวดิโอตายเหรอเอา
เอ้ย
ไอ้เหี้ยยิง
มึงไปหาคนหน้าจีนๆ
ไอ้เหี้ยยิง
อยู่ไหน คนนั้นจีนไอ้ดิวโอ้ยกูโดนกูโดนสตาร์ฟิงเกอร์กูโดนเช็ดลูกตา มันจิ้มเข้าลูกตากู
กูร้าน กูร้านนี่แหละแข็งแกร่งสุดแล้ว
พีส่งกูมาให้ร้องเพลงให้ร้องเพลงมือปืน
อืม
โอ้ยเมื่อกี้กระสุนเฉียวโอ้ย
โอ้ ไดรเวอร์
โอ้ยมันไปพึ่งเมื่อกี้
พ่อ พ่อ
ปากกระบอกปืนปากกระบอกปืนเป๋
ลูก
ข้าไอ้พวกที่ไม่ใช่
ตี
ไอ้ยิงว่ะ
ตระกูลเรา
กดเลขสองเร็ว
ไอ้สาวายโบ
โอ้ ย
มองหน้าเลย
เอ้ยเดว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 จารุ
บอส โอ้ย
ข้างในยิงมันดิ
จะรอยิง เดินไปแล้วมันเดินไปแล้ว มันเดินไปแล้ว
โอ้วิ่งอ่ะ
เอาหลานกู
เอาต่อ
ไอ้ลูกเดียว
โอ้ย
อ้าวกูเหลียว
เอาตายไปแล้ว
ไอ้พ่อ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 ตีลูกดิพ่อ
เอ้ย
พ่อสอนลูกนะไอ้เหี้ย
เอ้ย
ลูกนะ
ไอ้ลูกเดียวเออ
ไป
โอ้ย
เออ ตลอด
พ่อจะตายเออ
ไอ้บอส
บอสพี่บอส
ไอ้
กูยังไม่เป็นเดียวโลเลย
มันก็มันก็แค่เด็กอายุสิบห้าเฉย
เฮ้ย
บอสบอสที่ไหน
เด็กอายุสิบห้าเฉย
ไปไม่ได้เออ
เออ
อย่าไม่
โจโร่แกมัน <coughs> หลบ
กูแหลกไอ้เหี้ย
ยังไม่ตาย
เฮ้ยไม่ตายวะเดี๋ยวเชื่อ
เอ้ย
โทรหาเพื่อนเลยโทรหาเพื่อนเลย
เออ
โคตรแหลกอะแหลกสัตว์เลยอะ
เกียร์เกียว
มาอยู่จะอยู่
โอ้โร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 
ไอ้มอนมอนเงินเดือนกูจ่ายมาก่อน
เฮ้ยกูจ่ายไม่ได้เลยกูตาย
ยายายรู้เลย
โอ้ย
skill ไอ้ไอ้ตัวนี้มันคืออะไรวะ
ไหลลื่น
แต่เลื่อนโอ้โห
ไหลไหล
เออ
ไหลลื่น
ข้าจะตายไปแล้วเออ
ได้ข้อมูลเยอะมาก
ปาบายครับกูโจสตัส
ไหลลื่น ดูโชตา
เดี๋ยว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 
เออแคริบเบียน
ผิดเพลงผิดเพลงผิดเพลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเป็นไปไม่ได้
บอส
กินโจโจ้มันนานจังวะ
โคตรนานอ่ะ
ขอร้องขอร้องโจโรโจมาดา
บอสหลบไป
ข้ามันดีเกียงอยู่
บอสหลบไปบอสหลบไป
เอ้ย
เอ้ย
อ้า
นี่คือบททดสอบ
เฮ้ย ชิบ
โอ้ยมือชี้เฮ้ยมึงฆ่าลูกน้องกู
เฮ้ยอะไรมึงอ่ะ
มึงฆ่าลูกน้องกู
กูขอเก็บไอ้ตัวกีกี้ก่อน
เออ
ว้ายอย่า
ฆ่าเพื่อนกูไอ้เจ้าโดนจะมาเด้อ ไอ้ยิงมาดิยิงมาดิ
อะไรอะไรเรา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 
นี่
เออมันเปิดตีหมดเลยอ่ะ
เออ
อืมอืม
เปิดตีหมดเลยอย่างกูเปิด
โจโรโจมาดาโจโรโจมาดา
เปิดแล้วเปิดตีแล้ว
นี่คือของ
เปิดตีแล้ว
มันความไอ้เหี้ยโคตรนานนี่อ่ะ
เฮ้ยมาแล้วแฮงแมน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 
แต่ว่าไม่เวลาแล้ว
โจโรโจมาดา
ไปตายแล้วไอ้เหี้ยประเด็นอะ
ว้า
เอาเอาเอ้ย
ว้า ควัก
เฮ้ยคิวเฮ้ยคิวกู
ควัก
อย่า
ควัก
ขอโทษ
ควัก
อย่า อย่าทำอย่างงี้
คือว่าว่า
ไอ้เหี้ยฆ่ากันเองไอ้เหี้ยตระกูลฆ่ากันเองเหี้ย
ไอ้เหี้ยเจ้าโดนจะมาได้คิดว่าเล็บเตอร์จะมา
ไม่พอใจในสกอร์ฆ่ากันเองอะ
ตุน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 
จักรวาลเจอโลก
ไอ้ ไอ้พวกไม่ใช่ตระกูล
ไอ้แค่แข็งแล้วก็หนี
ไอ้พวกไม่ใช่
คือเดซี่ไดมอนด์
อีตาเมโอนาเตบายโต
โอ้ยไม่ถึงไม่ถึง
โกเรเซชิโชจาเนวะเกตานา
เรียบร้อยตายไปแล้ว
ออกตัวรับใช้ นาย
What the fuck
Invisible Variant
กูมีตัวอะไรเล่นอ่ะกูต้องกลับไปรหัสพี่ชายคนนั้น
อุระอุระอุระว้า โตฟิก
เดวิลแมนแต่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  แต่แต่ แต่
ร้อย
แต่แต่แต่
<laughs> มีเพลงด้วย
เพลงอะไรวะ
เฮ้ย
โอ้ยแม่งมาโจโจ้แล้วมึงจะเอาอะไรกับโจเฮ้ยไม่ใช่มันมาวันพีแล้ว
ตีคือจะสลัด เอจะสลัดเอจะสลัด
เกลอยู่ไม่โวอันนี้อาซิเดจากโมโนทาชีดียูเมโตรา
ไอ้เจ้าสลัดไอ้ทหารเรือ
<laughs> โอ้ย กาวิตี้กาวิตี้หนีจากกาวิตี้
ว่า
โอ้ย
โมโน้
โอ ย
โอ้ย
เฮ้ยมาดิดิ
มาแล้วแม่ใหญ่มาแล้วแม่ใหญ่
ไม่ใหญ่เจอกูหน่อย
สุดจัดการมัน สุด
เออนี่ยืดยืดยืด
มิติอุส
จับ
นโปเลียน
เอ้ย
ไฟฟ้าช็อตไอ้น้อง
โอ้ยโดนแม่ใหญ่โดนลุม
เอ้ย
คนอ้วนแล้วลุมเหรอฮะ
<laughs>
มึงจะบินไปไหน โอ้ยมีที่อุส โอ้ยนโปเลียน
เออ
โอ้ยโอเคกูไม่อยู่แล้ว
โอ้ยยิงกูโดนกูโดนยิงทุกสารทิศทางเลย
ตัวค่อนข้างใหญ่อะ เฮ้ยโดมมึงตายไปทันที
โอ้ยหล่อ
เอ้ย
เลย
เลื่อน
เอ้ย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 
โอ้ยบิ๊กมัมโอ้ย
ไอ้โดมมึงโคตรใหญ่เลย
ตามเรื่อยๆตามเรื่อยๆตามเรื่อย
ใครมี White Snake
ลูฟี่
เอาลุกลุกอย่างนี้กูซุก
ใครมี White Snake
มีเตอุส โอ้ยโดนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่าเข้ามา
บิ๊กมัม
กระดูกได้
อย่านะ
ขอ
เออ
ถ้าถ้าใครเล่นบิ๊กมัมอย่าหาเล่นนะถ้าใครถ้าใครจะซื้อบิ๊กมัมอ่ะอย่าหาเล่นนะ โคตรเกลียดตัว
<laughs> ทำไมวะ
ตัวอย่างกากอ่ะ
โอ้ยไอ้ติดตาย
hitbox เริ่มเทิมอ่ะ
เอ๊ะทำไมกูใช้
ตัววอน
skill ไม่ได้
อืมโดนดูสแตน
โดย
เนี่ยโคตรซุส
แล้ว
ขโมยที่
เอา
เออตัวนี้
อืม
ไปแต่ก็ตามขึ้นไป
ดูสแตนหน่อยดิดูสแตนหน่อยดิลูฟี่
เอ้ยดิวโอ้ตัวที่ลุม
กระดูกนายฉันขอ
เย่บาย เฮ้ย ไอคนนั้นอะ
คูโจโจทาโร่
เออ
คูโจโจทาโร่ ช่วยด้วยช่วยด้วย
อืม
ช่วยด้วย
<laughs> โอ้ยระยะไม่ถึง
ดัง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 
ช่วยด้วย
กูช่วย
เอ้ยไม่นะ
กูอยู่เหนือแรงโน้มถ่วงทุกอย่าง
เฮ้ยอย่าพิษอย่าพิษ
เฮ้ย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 
โอ้ย
โอ้ย
ตัวนี้ต้องยับ
ตัวฉันอีกคนเออตัวฉันอีกคนฆ่าฉัน
ตัวนี้ต้อง โอ้ยไม่อยากสู้กับไอ้ดิวมันสะทุน
เอาเงินสู้คุณแทน
กูอยากสู้กับมึงมึงก็สะทุนในปีศาจ
ไอ้ปีศาจ
เมียนมาว่ะเมียนล่าว่ะเมียนเมียนมาดเมียนมาด
ว่าอยากสู้ จะสู้กับพ่อ
ปีศาจร้ายรังปีศาจร้ายรังแกฉัน
โบมัน เอโบเอโบ
อย่าอย่ายิงกูอย่ายิงกูกูมีเป้าหมายกูจะพิชิต
อย่าไม่ไม่
พิชิต
มา
เย้
เอ้ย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 ระบำระบำโชว์
ดูเวกระดูกได้
เฮ้ย
เออ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไปแบล็คคน
เฮ้ยเฮ้ยมันดำกูไม่อยากเล่นด้วยมันดำมันสะทุน
ดำมันแบบ
มึงมีอะไรกับกูอ่ะกูสู้ไม่ได้
แบล็ค
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
จุดจุดจุด
ไอ้มันยาอ่อนไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
บู
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครวะ
เฮ้ย
เอาจีนอน
อย่า ข้ายังไม่อยากตาย
เฮ้ยอย่านะเป็นพวกซากุระ
ลูกบอลดำ
เออ
อันหนึ่ง
โอ้ยจ้ากูกู กูคูตัวจริงอะฮะ
โอ้ดูมันยิงมันยิงโอ้ยมันมันยิงยังไงโดนทุกคน
ขโมยหมด
แก
หยุดมันสิควายไม่กูตายกันหมด
มาช่วยเขา
เกี่ยว
หัดเบียร์กันตัวฉลาดซะบ้าง
แอบแอบแอบ
แม่งเล่นแบบพุชชี่ตัวจริงเลยหัวร้อน
บิ๊ก
เปลี่ยน
มึงเป็น
อุ
ลาย
อย่างนี้มึงเป็นอย่างนี้
ชี่
นับเลขจำนวนเฉพาะ
มึง
เดี๋ยวเลย
อุชี่ต้องใจเย็นๆนับสามสิบเจ็ด
มึงไม่ต้องนับแล้วมึงมึงไม่ต้องนับแล้วจำนวนเฉพาะ
สามสิบแปดสามสิบเก้าเอา
สามสิบแปดจำนวนเฉพาะตรงไหน
ไปขึ้นสวรรค์ไปขึ้นสวรรค์
เอาเอามันนับจำนวนเฉพาะเหรอ
เออ
กูนึกว่ามันนับเล่น
หนึ่งสองสาม อะไรหนึ่งสองสามห้าเจ็ดอะไรไม่รู้ของมันอะ
แบล็ค แบล็ค แบล็ค
หนึ่งสามเอ้ยหนึ่งสองหนึ่งสามห้าเจ็ดสิบเอ็ดสิบสามสิบเจ็ดยี่สิบเอ็ดมั้ง
หนึ่งสองหนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองสามเจ็ด สล็อตสล็อตมัน
มึงไม่ได้ใช้หรอกไอ้ควาน
โอ้ กวิตี
รู้ไหมทำไมเพราะกูจะไปสวรรค์
้ กวิตี้
อืม
จบแล้วล่ะ
ใครไม่รู้เกวียนลอยๆอยู่
รอเวลา
เวลา สิบโมงห้าสิบสามนาฬิกาที่แหลมคาโบเวอร์เด
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
อะไรอะไรวะอะไรวะ
แหลมคาราบอลไม่ใช่เหรอ
เหนื่อยแล้ว
สุริยุปราคาครั้งแรกจะเกิดขึ้น
อืม
โอ้ยเหี้ยจับ
มันไปไม่ได้
รู้ไหมทำไมพวกสารจะไปแล้ว
เอ้ยไม่นะเป็นไปไม่ได้เออ
อืม
อย่าละ
อ้าว แย่ละ
เฮ้ยอาลอง เฮ้ยอาลอง ไอ้โกคู บอลโล ฮัตสึมาเกะ
โอ้ยปิง ไอพ่อยาพ่อยา
พ่อช่วยด้วย
ไม่ทันละ
คนเดียวกันคนเดียวกัน
ไอ้หน้าหมียาเข้ามา
กูเรียกกูด้าหมีอ่ะ
บุ้ม ตายซะ ฮ่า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  อย่าอย่าอย่าทำ
อารมณ์ข้ามัน
เดี๋ยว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  เดี๋ยวฉันต้องทำงี้ อุรุรุรุ
ลงกัน ไปสวรรค์
โอ้ยนางฟ้าอย่า
มา
อ่าอ่า
ร้อยของเบอร์ ไอ้งูขาวยา
งูขาว
ขาว
ไม่ตอนนี้
อยู่ขาวอยู่
จะเรียกชื่อได้นะพี่อะไร
เหล้าขาว เหล้าขาวเปล่า
โอ้ยไม่โดนเลย
มูซ่าย
กระดูกแกมา
เอ้ยมันบอก
ยอมยอมยอมซะดีๆยอมกูซะดีๆ
พ่อมึงดูแต่ละคนพ่อมึงดูมึงดูแต่ละคนมึงดูแต่ละคน
ยา
ยอมกู
มันวิ่งหนีมันวิ่งหนี
เดี๋ยว ยา อ่า
เวจิตา
ไอ้ไม่จิต
ตา
เฮ้ยมันมีพักมีพวก
ตี
มันมีพักมีพวกเอ้ยมันลบได้ยังไง
ยังไม่พูด ยังไม่พูด หมดแฟชั่น
เอ้ยเกี่ยวเติร์กลับ
โอ้ยเอ้ยเฮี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 ย
กูเชื่อศาสนา
อย่าเออ
สนากู
เฮ้ยพูดเรื่องเยอะเราอะ
สวัสดีครับ
โอ้เอาหมาไว้เก็บไรประโยชน์
อูเรอูเรอูเร เรียบร้อยตายห่า
เก็บไรประโยชน์จริงด้วยอุตส่าห์
โคตรดีเลยอ่ะกูบอกเลยกูดีเลยจัด
เขาตายเพราะจะไปช่วยคน
ไอ้
แปลก
เฮ้ยได้ skin ใหม่ว่ะแล้วกูต้องทำยังไงอ่ะ
หมอสรุป
กูได้ skin ใหม่แล้วกูต้องทำไง
ต้องกลับไปหน้าเมนูมันจะมีให้กดเลือก
อืม
skin
แล้วก็เลือดตัวละคร
โอ้ยเหี้ย โอ้ยอ้าว ตาย หัวหลุด
อะไร
ตัวโอ้ยโอ้สตันตัว
ไม่ทันแล้ว
เออ
เฮ้ยมันขยับในเวลาได้
เป็นไปไม่ได้ขยับเวลาได้ไง
เอเวอเรดิโอ
ไปหน้าเมนูเหรอ
ใช่ใช่
ไม่ใช่หน้าตัวละครอะ
ไม่หมายถึงหน้าหน้าเลือกตัวละครอ่ะเออ
แล้วกดตัวละคร
โอ้ย
อ๋อเนี่ย
ตัวไหนล่ะ
เดี๋ยว
โอ้ย
อยากมาอ่า
โอ้ยมันโอ้ยมันทรยศพี่มันฆ่าพี่ตัวเอง
ต่อยพี่เลยต่อยพี่ต่อยพี่ตายอี
โอเคก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะครับทุกคนเกมนี้โอ้โหเล่นกันยาวนานมาก โอ้ไปละบ๊ายบาย